และวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ปี 2018 นะครับ ตัว 2.4V นะครับ วันนี้อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner Legender นะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ ชุด Legender นะฮะ แถมฟรีอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะของตัว GR Sport นะครับผม ได้ความสปอร์ตเหมือนรถแต่งแบบนี้นะฮะ แล้วก็ตัวเบ้าตัดหมอกลูกค้าสามารถเลือกสีได้แบบนี้เลยนะครับ สวัสดีครับผมร้านแต่งรถ LK Auto สาขาพระราม5นะครับผมและวันนี้เราอยู่กับ Fortuner ปี 2018 นะครับ ตัว 2.4V นะครับ วันนี้อัพเวอร์ชันเป็น Fortuner Legender นะครับ โปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับ เป็นชุด Legender นะฮะ แถมฟรีอุปกรณ์ตกแต่งนะฮะของตัว GR Sport นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวชายล่างนะฮะที่เป็นตัวลิ้นด้านล่างนะครับผม เบ้าตัดหมอกแล้วก็ diffuser ด้านหลังนะครับผม ได้ความสวยงามดุดันนะฮะเหมือนรถแต่งเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผม มาในสีขาวมุข070 นะครับตัวนี้นะฮะจากปี 2018 นะฮะเปลี่ยนเพิ่มเติมมานะฮะจะด้านหน้าจะได้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้านะครับผมกระจังหน้านะฮะที่มาพร้อมกับตัวโลโก้เป็นโลโก้แก้วแบบนี้นะฮะให้เป็น part อะไหล่แท้สวยงามแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะตัวไฟหน้านะฮะเป็นแบบใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบ Dual Projector Lens นะครับมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light สุดล้ำแบบนี้นะฮะและก็ยังมาพร้อมกับชุดสายไฟตรงรุ่นในทุกๆจุดของการตกแต่งของเราเลยนะครับผม และในส่วนของกันชนนะฮะเป็น part อะไหล่ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมมาพร้อมกับตัวเบ้าไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็นสีขาวมุกเดียวกันกับตัวรถตัดหมอกสีดำเงาแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับตัวฐานเซ็นเซอร์นะฮะที่เป็นฐานเหมือนจริงแบบนี้สีดำนะครับผมในส่วนของชายด้านล่างสุดนะฮะตัวโปรโมชั่นของเรานะครับแถมฟรีให้เป็นตัวลิ้นด้านล่างของตัว GR Sport สีดำแบบนี้นะฮะมาพร้อมกับตัวโลโก้ GR Sport ด้วยนะฮะทั้งหมดนี้เป็น part อะไหล่แท้เลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็น2 step นะฮะจะเป็นไฟหรี่ด้วยแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวด้วยนะครับผมตัวนี้จะเป็นแบบ sequential light นะครับผมมาพร้อมกับชุดสายไฟร่วมกันกับไฟด้านบนนั่นเองนะครับผม และก็ในส่วนของด้านหลังนะฮะก็มาพร้อมกับตัวกันชนท้ายนะครับที่เป็นของตัว Fortuner GR Sport นะฮะแล้วก็ลิ้นด้านล่างสุดนะครับจะเป็นตัว Diffuser ของตัว GR Sport นะฮะจากโปรโมชั่นเดิมนะฮะจะได้เป็นของตัว Legender สีดำนะครับ แต่โปรโมชั่นสุดคุ้มปีใหม่เรานะฮะจัดให้ลูกค้านะครับพิเศษสุดเลยนะฮะราคาเดิมจะได้เป็นตัว Diffuser ด้านหลังของตัว GR Sport แบบนี้นะฮะสวยงามมากๆเลยนะครับผมและในส่วนของไฟท้ายนะฮะก็ยังมาพร้อมกับตัวไฟท้ายที่เป็น part อะไหล่แท้นะครับผมตัวนี้เป็นของตัว GR Sport นะฮะมาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light และก็ชุดสายไฟตรงรุ่นนั่นเองนะครับผมในส่วนของคิ้วท้ายรับกับไฟท้ายนะฮะจะเป็นสีดำเงาแบบนี้มีมาให้ด้วยนะครับผม และก็ตัว หัวเซ็นเซอร์นะครับ เราให้เป็นหัวเซ็นเซอร์เหมือนจริงติดหลอกให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผม แล้วก็จัดหล่อไปอีกคันหนึ่งเลยนะฮะสำหรับงานแปลงหน้าของเราวันนี้นะครับเป็น Fortuner ปี 2018 นะฮะสีขาวมุก 070 นะครับผมอัพเวอร์ชันเป็น Fortuner GR Sport นะฮะด้านหน้าด้านหลังนะครับโปลิ้นด้านหลังด้านหน้าสีดำนั่นเองนะได้ความสปอร์ตเหมือนรถแต่งแบบนี้นะฮะแล้วก็ตัวเบ้าตัดหมอกลูกค้าสามารถเลือกสีได้แบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมดนี้นะฮะเป็น part อะไหล่ใหม่อะไหล่แท้ 100%แบบที่เราย้ำไปในทุกคลิปเลยนะฮะท่านใดที่ต้องการงานคุณภาพงานพรีเมียมแบบนี้ก็สามารถที่จะเข้ามาดูงานจริงที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ หรือว่าสั่งจองเข้ามาติดตั้งนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดนี้เราใช้เวลาติดตั้งประมาณ 30 นาทีเท่านั้นนะครับผม ช้าสุดไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะฮะลูกค้านั่งรอรับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามที่ LK Auto ของเราได้เลยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ